ครับวันนี้ก็ มาทำการติด รั้วแตรนะครับ อันนี้นี่ก็ติดไปแล้ว ตัวหนึ่งนะอยู่นี่ อันนี้สวนแตงนะ พิกัดก็สายตรีสิบนะสายตรีสิบ เขาอันนี้เขาวัดเขาคณานะฮะ ติดรั้วฮะกันช้างป่านะครับ เพราะว่าเวลาช้าง เข้ามามันจะเข้ามาเงียบฮะถ้าเราติดสัญญาณแตรไว้ก็เวลาเขา เดินเข้ามาชนมันก็จะได้ยินเสียงนะเราก็จะได้รู้ว่า ช้างเข้ามานะก็จะได้เตรียมตัว ป้องกันทรัพย์สินด้วยนะเนี่ยสวนแตงนะ อันนี้มาบ่อยมากนะสวนนี้ แต่ก็ได้ทำการติดตั้งไปหลายตัวแล้วนะ อันนี้อีกเส้นหนึ่งฮะอันนี้อีกเส้นหนึ่งตั้งไว้นี่นะ เนี่ย ช้างมาชนมันก็จะดังฮะตรงนี้ก็จะดังขึ้น เนี่ย เดี๋ยวมันจะไปติดอีกริมป่าอีกตัวหนึ่งนะ ทีมงาน เตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ จะวาง เชือกฮะวางสายฮะ วางสายไประดับหน้าอกนะฮะใส่ตรงแค่ระดับหน้าอก นะ โอเคขุดหลุมเลยตรงนี้แหละ ข้างๆหน่อยก็ได้
เห็นหนูแล้วที
เห็นหนูแล้วหนูหลาย นะฝั่งนี้เสร็จแล้วนะฝั่งนี้วางเชือก เสร็จแล้วนะนี่เชือกเส้น ระดับหน้าอกนะฮะใส่ ช้างมาชนก็ แต่ก็จะเตือนนะ
ว่ามันมาหอดกับมาหักใหม่ซะล่ะ อยู่บ่
หักไม้ก็
ได้ครับได้อยู่ เนี่ยทำการทดสอบนะฮะ ฝั่งนี้เอาดึงฝั่งนี้ดึงไปฝั่งนี้ ยืดนะ มาดึงใกล้ๆหน่อย
ดึงอีก ดึงกำลังดึง แรง
ดึงแรงๆอ่ะโอเคโอเคโอเค นะฮะยังจะเตือนนะเนี่ย โอเคนี่
เตรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะตัวนั้นเหรอ
นี่แต่มันดังอยู่
อู้ลือคลางละ
เอาอีกทีอีกที
กรบ ละกรบเรียนะ
ดึง โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม โอเคนะฮะผ่าน
เจียแต่
โอเคได้ นี่นะครับก็ เสร็จไปแล้วนะครับ1 จุดนะฮะ พิกัด เขาคณาสายตรีสิบมัน ก็โอเคแล้วฮะ ผ่านการทดสอบเรียบร้อยถ้าช้างมาก็ได้ยินเสียงฮะ ก็อยู่เป็นจุดเป็นจุดนะจุดนู่นจุดหนึ่ง โอเคนะครับ อันนี้ทดสอบตัวที่2นะฮะลองดูอันนี้ เสียงดังฟังชัดนะครับ เสียงดังฟังชัด ให้แต่ช้างมาชนก็ เสียง อันนี้ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ <laughs> เสียงลั่นทุ่งฮะตัวนี้
ไว้รถกระบะเลย
เนี่ย โอเคโอเคเลย เนี่ยสวนแตงฮะไปปลูกแตง
แต่เนี่ยเพิ่นเข้าทางนี้เห็นไหมนี่หม้อออก
ครับ นี่รอยฮะนี่ดู สังเกตรอยฮะนี่ ต้องใส่ไว้เงี้ยไม่ใส่ไม่ได้ฮะ ไม่งั้นแตงหมดฮะ